ครับผมก็เดี๋ยวผมจะมาอธิบายวิธีทำความสะอาดภายในตัวตู้นะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของเรื่องการถอดชั้น ปรับชั้นให้สูงหรือต่ำนะครับผมแล้วก็น้ำยาที่เราใช้ในการทำความสะอาดตัวตู้นะครับผม ทีนี้เรามาดูกันเลยครับ ก็คือตัวตู้พอเราเปิดมาเนี่ยถ้าเรามีถาดที่ใช้ในการแช่อาหารหรือแช่อะไรอยู่คงค้างนะครับ ก็ให้เราดึงถาดออกมานะครับถาดตัวนี้เอาไปล้างแบบปกติทั่วไปข้างนอกได้เลยนะครับ ไม่ต้องใช้น้ำยาอะไรพิเศษนะครับผม พอเราดึงออกมาแล้วนะครับ เราจะเห็นได้ว่าตัวชั้นเนี่ยที่วางนะครับ จะมีแง่งเป็นเสี้ยวเป็นเหมือนตัว L ทั้งข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังนะครับ วิธีถอดออกนะครับ ให้เราดึงออกมานิดนึงครับ ให้เขาอ้า พับขึ้นนะครับ แล้วดึงออกเขาจะหลุดออกมาเลยนะครับผม ทีนี้ให้สังเกตตรงนี้นะครับ มันจะเป็นเหมือนเป็นสองขยักนะครับแปลว่าเราต้องอ้าออกมานิดนึงพับขึ้นแล้วค่อยดึงออกนะครับ เช่นเดียวกันกับวิธีใส่ครับทำย้อนกลับนะครับ เป็นการตั้งขึ้นใส่เข้าไปในรู นะครับ พอใส่เข้าไปทั้งสองรูแล้ววางลงแค่นี้เลยครับผม ก็จะสามารถ ปรับระดับชั้นได้นะครับ หรือว่าถอดออกมาเพื่อนำออกไปล้างข้างนอกได้นะครับ แล้วก็เหล็กตัวนี้นะครับ เหล็กตัวที่อยู่ด้านข้างที่มีร่องๆเยอะๆตัวนี้นะครับ สามารถดึงออกมาทำความสะอาดได้เช่นกันนะครับ ข้างบนจะมีเหมือนเป็นตัวจุดล็อกอยู่นะครับ ให้เราดึงเหล็กออกมาได้เลย นะครับ จะเป็นแง่อย่างนี้นะครับ เป็นตัวล็อกอย่างนี้นะครับ จะมีสองขยักเหมือนกัน วิธีใส่กลับก็คือดันเข้าไปได้เลย นะครับ ปกติทั่วไปเลยนะครับ ทีนี้มาถึงวิธีการทำความสะอาดภายในครับ น้ำยาที่ใช้นะครับ ผมจะใช้เป็นน้ำยาในส่วนของตัว sanitizer ที่มาจากทาง Coldline เป็นของนำเข้าจากอิตาลีโดยตรงนะครับ ตัวนี้เป็น food grade นะครับ วิธีทำความสะอาดก็คือเราจะฉีดเข้าไปภายใน ได้เลยนะครับ ฉีดให้ทั่ว นะครับผม พอเราฉีดแล้วนะครับ ให้เราใช้ผ้าสะอาดนะครับ เช็ดตามข้างใน ครับ เช็ดให้แห้งนะครับผม ตัวผ้าจะช่วยในเรื่องของการ ฆ่าพวกเชื้อแบคทีเรียนะครับทำความสะอาดเชื้อทั้งหมด แล้วก็ช่วยในการขจัดกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ภายในตัวตู้ออกให้เราด้วยนะครับผม ครับ หลังจากที่เราฉีดและทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยเช็ดแห้งเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็เปิดตู้ทิ้งไว้สักพักหนึ่งให้เขาแห้งให้เพื่อให้มั่นใจว่าแห้งสนิทนะครับ แล้วถึงจะสามารถเปิดใช้งานได้อีกครั้งหนึ่ง นะครับ ครับผมสำหรับการทำความสะอาดนะครับ blast freezer ทุกรุ่น นะครับผมในส่วนนี้การทำความสะอาดข้างล่างนะครับ เราจะทำการถอดตัวตะแกรงหน้าออกมาแบบนี้นะครับดึงออกมาได้เลยนะครับตะแกรงหน้ารุ่นใหม่จะเป็น จะเป็น magnet นะครับที่เราเห็นอยู่นะครับด้านสองทั้งสองข้างนะครับตัวนี้เราจะใช้เครื่องดูดฝุ่นนะครับดูดตามซี่ตะแกรงทิศทางนี้นะครับขึ้นลงจะขึ้นหรือจะลงไปในทิศทางเดียว นะครับอย่าออกขวางนะครับไม่งั้นตัวซี่เขาจะบิดงอนะครับผมไล่ไปในทิศทางเดียวกันตลอดนะครับหลังจากที่ดูดฝุ่นเสร็จแล้วนะครับให้นำผ้าชุบน้ำเช็ดตามลงไปเป็นเส้นทางเดียวอย่างนี้เช่นเดียวกัน นะครับผมเช็ดลงมาในรูปแบบนี้นะครับเราจะไม่ใช้การเช็ดขวางนะครับผม ตัวชั้นนี้สามารถดึงออกไปล้างทำความสะอาดได้ปกติเลยนะครับเมื่อทำความสะอาดดูดฝุ่นเสร็จแล้วเนี่ยครับ สามารถใส่กลับไปได้ง่ายดายนะครับก็คือ ดันตัวชั้นตะแกรงกลับไปตามปกติได้เลยนะครับ เปิดประตูตรวจสอบนะครับว่าเข้าเรียบร้อยไหมถ้าไม่เรียบร้อยก็ เอามือกดลงนิดนึงนะครับดันเข้าไปนะครับผมเป็นอันเสร็จสมบูรณ์ครับการทำความสะอาดตัวนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมแนะนำว่าควรจะทำความสะอาดอาทิตย์ละ1ครั้งเป็นอย่างน้อยนะครับเพื่อให้ตัวเครื่องไม่ต้องทำงานหนักจนเกินไปนะครับผม ครับผมสำหรับตัวเครื่อง Retarder Prover และก็ตัวเครื่อง Blast Freezer นะครับผม เราจะประกอบไปด้วยชิ้นส่วนสำคัญอีก2ชิ้นสำหรับระบบน้ำนะครับชิ้นแรกเลยก็คือในส่วนของกรองละเอียดนะครับตัวนี้นะครับที่เราเห็นเป็นกระบอกอย่างนี้นะครับตัวนี้จะมีอายุการใช้งานระหว่าง1ปีถึง1ปีครึ่งนะครับผมขึ้นอยู่กับลักษณะการใช้งานของทางลูกค้านะครับผมทีนี้วิธีการถอดตัวกรองอันนี้นะครับจะสังเกตว่าตอนที่ทางช่างติดตั้งให้นะครับจะติดตั้งให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมวิธีการเปลี่ยนก็คือเราจะหมุนตัวแกนสีน้ำเงินตัวนี้หมุนตั้งขึ้นนะครับผม ลักษณะนี้ นะครับเมื่อตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เราดึง ตัวกระบอกลงนะครับแล้วนำกระบอกใหม่มากระบอกใหม่จะมีซีลที่อยู่ด้านบนฉีกออกนะครับ รูปทรงนี้นะครับเป็นซีลของคำหมุน ชี้ไปทางด้านนู้นนะครับ ดันขึ้นในลักษณะเดิมนะครับ แล้วก็หมุนแกนกลับมา จะมีเสียงดังแกรกนะครับผมอันนี้เป็นอันเรียบร้อยสำหรับการเปลี่ยนกรองละเอียดนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะ แนะนำวิธีการเปลี่ยนกรองหยาบให้ครับส่วนข้อสำคัญอีกข้อหนึ่งนะครับสำหรับการเปลี่ยนตัวกรองนะครับอย่าลืมปิดตัววาล์วน้ำนะครับที่เป็นวาล์วที่ต่อออกมานะครับอันนี้คือปิดถ้าตั้งตรง อย่างนี้คือเปิดนะครับผม อย่างนี้คือปิดนะครับต้องอย่าลืมปิดก่อนนะครับแล้วก็หลังจากเปลี่ยนเสร็จต้องอย่าลืมเปิดนะครับผม ครับผมสำหรับตัวนี้นะครับเราจะเรียกว่าเป็นชุดกรองหยาบนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมแนะนำว่าให้เปลี่ยนทุกๆ3หรือ6เดือนนะครับ ซึ่งข้างในกระบอกสีน้ำเงินจะมีตัวสำลีอยู่1ก้อนนะครับผม ทีนี้ คุณลูกค้านะครับจะได้รับตัว นี้ไปนะครับ ไปกับพร้อมตัวชุดเลยนะครับ วิธีใช้งานของตัวนี้นะครับ มีไว้สำหรับการปลด ในส่วนของตัวชุดกรองนะครับ ก็คือเราจะดันเขาขึ้นมาแล้วเราก็จะดันทวนเข็มนาฬิกานะครับ เพื่อถอดตัวเกลียวอันนี้ออกนะครับ ซึ่งกระบอกเนี่ยก็จะสามารถหมุนออกมาได้ แล้วข้างในเราจะเห็นเป็นตัวสำลีนะครับผม แล้วเราก็จะเอาสำลีตัวใหม่นะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็หมุนกลับเข้าไปตามเดิมนะครับ หลังจากหมุนเสร็จเราจะต้องตรวจสอบนะครับ ว่าไม่ให้มีน้ำหยดออกมาตามขอบหรือรั่วลงมาจากด้านล่างนะครับผม